สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวพีทีวันนี้มีข่าวใหญ่ มีเด็กเบบีคลั่ง เรายังไม่เห็นกันใช่ไหม ถ้าไม่เห็นตามมาดูกันเลย ไปดูกัน คือเบบีคลั่งนั่นเอง เขาคลั่งทำลายทุกอย่างทุกสิ่ง เราจะขอเขาสัมภาษณ์ได้หรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งมาติดตามกัน คุณครับขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับเบบี้ข้าง แปลว่าอะไรเนี่ย น่าจะแปลว่าอะไรนะครับ เพราะเราซื้อเครื่องตรวจมาแล้วนะครับ เราเปลี่ยนไมโครโฟนนะครับวันนี้ เบบี้เราจะตีตูดเขาให้ ขอสัมภาษณ์เป็นภาษาคนปูดปุ่มภาษาคน คุณรู้สึกยังไงเบื่อไหมครับ
ไม่
แล้วทำไมถึงคว้างครับ
โดนถีบ
ใครอ่ะใครอ่ะ นักข่าวเราไม่ใช่
นักข่าวพี
นักข่าวใครเนี่ยพีทีช่องไหนเนี่ย
ช่อง55วี
ช่องเราเหรอ ช่องใครเนี่ยไม่ได้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวทำร้ายเด็กแบบนี้ได้ยังไงเนาะ โอ้มาเลยกึกจุงหายไหมครับ น่าจะข้างอยู่ ขอลาไปก่อนเบบี้บ๊ายบาย